ตรงนี้เป๋นบ่อป๋าหลังบ้านนะเจ้า วันนี้เอาป๋าออกอะค่ะ อันนี้เป๋นบ่อแรกอะค่ะ เดี๋ยวไปอีกบ่อนึ่ง อยู่ติดกั๋นนะคะ แต่ว่าคั่นด้วยต้นอะไรเนี่ย ต้นกล้วยนะ มะม่วงตรงบ่อป๋าเจ้า ตรงบ่อป๋าปลูกหลายอย่างค่ะ มีอะไรเนี่ย ชะอม กล้วย ชมพู่ ตรงนี้เป๋นบ่อตี้สองอะเจ้า จะใหญ่กว่าบ่อแรก ปล่อยป๋าหลายพันธุ์นะคะ แล้วก็ปี๋นึ่งก็เอาออกครั้งนึ่ง เอาออกขายอะค่ะ จะเอาขายต๋อนช่วงสงกรานต์นะคะ
โต้ ปลาดุกนั่นเนาะ เอา ของมันจะสิเพิ่ม
ก็ตี้ป๋าใหม่สดๆ เลยอะนี่
ปลาดุกหลวงแล้วใส่สอบเดียวเนาะ
อันนั้นนี่สั่งหามาก่อน โอ้ นี่ก็ได้ละกันเนาะ ขายก็ใช้ได้อยู่เนาะ
เอาปลาดุกออกก่อนนะ
ได้ปลาลิมก็ขายเลย
โอ้ ปลาลิมตัวจัดง่ายเลย
มีคนรู้รู้ถึง
เนี่ยครับ ปลาดุก
ลูกฝากะ
ใหญ่เนาะเอาออกกุปียังใหญ่อยู่ฮะ
ประมาณ
เดี๋ยวปลาตัวนี้ถ้าจะใครนี่ตัวนี้
มา ใครกล้ากว่ายามอี้
ไข่กะ วันนั้นผมยังไข่วันนั้นซื้อไผ่หาส่งตัวไข่
เนี่ยถึง
มีหยอดที่หาไปฮะ แก้กับแก้มือห้ามเรื่องเดียวเห็นเนาะแก้มั้ง
แล้วก็จี้ไปจงพอนะ
มีหน้าที่เก็บตังขายประจ้างเจ้า
ไปจะโซ่นี่นะ
ป่าแต่ป่าว่า
เออ
ถ้ามันแดดเนาะเฮาแหละแหละแหละ
ไปเอาไอ้คมเหรอ
เดี๋ยวไปพวกนะ
ไอ้คมตอดนะ
ก็คนเดียว
อ๋อเสี่ยงมั้ยเหรอ
ไอ้ถอยไปไหนมา
เที่ยง
ก็ไปเนี่ยอย่างพูดแหมหม้อ
จะได้ไปพุ่นนู้น
โล
ถ้าได้ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตัวใหญ่แม่ไปกาดน้อง
ดูปุ่นฮะ จะทำให้พอเถอะ
ไปที่น้อยไปกาดอะค่ะ
ไป
จะลูกกีตัวเดียวกันนะกันนี่
นี่ตัวน้อย
น้อยนักอย่างน่ะ
ใหญ่พูดอ่ะ
เอาใจอ่ะ
นี่ล้อแม่
อันนั้นก็
มีป่ายี่สกแล้วป่าอย่างไงไอ้โคมันนั่นแถบมานั่นเนี่ย แถบบ้านห้องป่าอย่างไง ปลายี่สก ร้านนั่นเหรอ สั้นๆอะ
นี่ปลาบ้า
ปลาบ้า
เป็นห้องนวลจันทร์
ฮะทำไมมีหลายอัน
ชาวบ้านห้องนวลจันทร์แต่เป็นปลาบ้า
มีปลานวลจันทร์ปลายี่สก
นี่ปลาที่นี่ปลาประมาณ
ปลาบ้า
ในปลากระตุกปลากระ
ปลานิลชื่อแปลกปลาบ้า ปลาดุก อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะ